ใจมันตกนรกเลยอยู่ตรงนั้นแหละมันคิดไปเองหรือทุกวันว่าเครียดวันโน้นแบบนี้บางคนทุกวันเนี่ยร่างกายเป็นคนแต่ใจมันนรกใจเป็นเปรตเป็นผีเป็นเสื้อดำเสื้อแดงกันทุกวันนี่อยู่ตรงนั้นจึงมาหัดรักษาอยากเป็นมนุษย์วันนี้บอกนู้นเราเว้นโทษห้าเลยไม่ได้ไปทำโทษห้าเมื่อกี้นี่ใจมันยังคิดไปทางทุกข์ที่ยากอยู่อย่าคิดมันอยู่ตรงนั้น มาหัดนึกพุทโธพุทโธสองคำคิดไปทางทุกข์ที่ยากยังเป็นสอนเจ้าของเลยต้องเล่นกูเล่นมึงเลยมันจะคิดกูไม่คิดเลยเหมือนเราเดินไปเห็นรถหลบเลยใครจะไปชนรถรถเขาก็วิ่งอยู่อย่างนั้นแหละอันนี้ก็เหมือนกันนรกก็อยู่นั่นเปรตอยู่นั่นสัตว์ก็อยู่นั่นคนหูหนวกตาบอดก็มีคนอย่างพวกเรานี่ก็แบบอยู่ในก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้แบบจึงหัดสรณะที่อยู่ให้อยู่กับคุณพระพุทธเจ้าอยู่แบบไหนก็อยู่กับพุทโธพุทโธนั่งก็ได้นอนก็ได้เดินก็ได้อย่าไปว่ามันยากเด้แต่ก่อนเราไม่รู้จักวิธีรักษาบอกวิธีเลย นั่นแหละอย่าให้รักษาร่างกายนี้มันสบายไม่สบายดอกมันแสดงให้ดูแหละพระธรรมนะมันอยู่นิ่งบ่ได้บอกไปร่างกายแล้วมันจะเป็นให้เจ้าของสร้างมาแบบใดรับแบบนั้นวันนี้เราจะไปอยู่กับมันเลยอยู่กับคุณพระพุทธเจ้าสองคำนึกพุทโธพุทโธเข้ามาอยู่ตรงนั้นแหละถ้าเรานึกพุทโธพุทโธได้ไปไหนไม่มีเวรมีภัยเพลิดเพลินนี้เป็นเทวดาได้ปัจจุบันตายก็เป็นเทวดาไม่ใช่ของง่ายเลย ต่อไปนึกพุทโธได้ปะนี้อยู่กับความว่างความเย็นตรงนู้นคิดว่าว่างว่าเย็นมันไม่ใช่ของง่ายขอรูปประพรมสี่สั้นเนี่ยถ้าเอาเข้ามาหยุดเรานึกใครนึกพุทโธไปหยุดไม่คิดลองดู นั่นแหละจิตสงบธรรมดาใจพอหยุดได้โอ้พุทโธมาอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ว่าเราก็ได้ไว้ใจก็ได้แต่ทางโลกเขาสมมติว่าเห็นมันไม่เห็นดอกต้องรู้เด้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ดีอ่าท่านไม่ได้เห็นได้ท่านรู้หมดพระพุทธเจ้าท่านจะรู้หมดทั้งสามโลกนี้ที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกันอย่างครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันท่านรู้จักอันนี้ก็เหมือนกันเรารู้จักหมดเนาะเรายกพุทโธดูมันก็ดีขึ้นเราคิดว่าเจ็บปวดมันก็ทุกข์ ถ้าหยุดได้ยิ่งดีแต่ไม่ใช่ของง่ายเลยหยุดนิ่งเหลือตัวรู้อยู่ตรงนี้แหละวันนี้เราคิดเองเราโนตะกอนไม่รู้ตะกอนเราคิดว่าร่างกายเป็นเรามายืมเขาอยู่มาใส่เขาอยู่ร่างกาย อยู่ตรงนั้นอีกเมื่อสร้างความดีเอาร่างกายมาอดทนภาคเพียรพยายามนี่แหละอยู่ตรงนั้น เราเอาร่างกายนี่ต้องไปหาเงินมาเลี้ยงมัน จากงานมาเป็นเงิน เราคนอ่ะเรียนจบปริญญาเอกแล้วก็ต้องไปทำงาน ทำงานเอาเงินเปลี่ยนจากเงินมารักษาร่างกายอันนี้รู้จักวิธีเรามารักษาใจรักษาใจให้เป็นบุญบอกด้วย ว่าจะทำโทษห้าก็ไม่ไปนึกพุทโธพุทโธก็เป็นบุญขึ้นมาแหละนะหัดอยู่กับความว่างความเย็นลองดูบัดต่อไปหยุดไม่คิดลองดู นั่นจิตสงบเป็นสุขแต่ไม่ใช่ของง่ายได้หยุดหยุดเข้ามาหยุดใจเหลือตัวรู้เราจริงๆเลยอยู่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนปัญจวัคคีย์ได้ก่อนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็นั้นมันหัดรักษาบอกวิธีไงเราไปรักษาเอง ใครช่วยใครบ่ได้ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ร่างกายนี่ต้องหัดอดเอาเองร่างกายต้องมีเงินจากงานมาเป็นเงินเปลี่ยนจากเงินอีกบุญ ผลสุดท้ายก็ทิ้งทุกคนอันนี้พระพุทธเจ้าสอนวิธีครูบาอาจารย์นั้นต้องอดเด้ อด อดเอาเลยนี่นคนมีปัญญาเลย วันนี้เราอดเป็นโทษ เราเป็นโทษห้านะได้ก็ดีนะเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์วันนี้อดไม่คิดไปทั้งทุกข์ทั้งยากนึกพุทโธพุทโธสองคำนะมันก็เป็นบุญขึ้นมาแหละต้องอดเด้คนมีปัญญาจึงอดเป็นเหมือนทางโลกมีความรู้แล้วต้องไปทำงาน บ่เห็นว่าอด ตื่นมาไปเลยอย่างกรุงเทพเห็นว่าได้เงินไกลก็ไปทำงานไม่ได้เงินเนี่ยบุญนี่ง่ายอยู่ที่ไหนก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้นึกพุทโธพุทโธอยู่ตรงนั้นแหละคือตรงนั้นแต่หัดหยุดนิ่งได้ยิ่งดีบุญมันเต็มได้ไม่ทุกข์ไม่ยากบอกวิธีรักษาใจเป็นบุญทำใจเป็นบุญก็ได้แต่ทางโลกว่าทำงานทำงานเอาเงินบ่ดูฮะ ต้องเอาเงินเปลี่ยนจากเงินมารักษาร่างกายเป็นอาหารการกินเป็นต้องอาศัยเงินเหมือนโลกเทพอันนี้เราบุญ บุญคือความสุขใจพูดภาษาไปบุญน้อยสุขด้วยแต่มันบาปเด้คิดไปทางทุกข์บาปเลย เหมือนกับทางโลกจนไม่มีเงินจากบาทออกจากบ้านต้องเดินเด้รีบหาส่วนจนใจไม่รู้บางคนนอนอยู่บ้านสวยๆก็เครียดขึ้นมาโกรธขึ้นมาเนี่ยหมดบุญเนี่ยอย่าให้หมดบุญด้วยพอเราบอกวิธีให้ครูบาอาจารย์ท่านดีแบบนั้นแต่พระพุทธเจ้าท่านไปอดเลยอ่าจะอดทนเรียกว่าอดละบาปบำเพ็ญบุญ อดได้นะปัญญาคนอดไม่เป็นก็ไม่ได้เลยแล้วนะพวกเราอดมันจะกินไม่จะไปกินแล้วไม่เป็นไม่กินอดได้นะมันก็จะเป็นศีลขึ้นมานะโดยตรงนั้นถ้าไม่อดมันก็ไม่ได้นะอันนี้คือเหมือนกันเรามาหัดอดดูบัดอดไปเครื่องเครื่องทุกข์แดงอยากจะไปคิดจะบอกวิธีให้ เรื่องเจ็บเรื่องปวดเรื่องเมื่อยเรื่องหิวจะไปคิด จะบอกวิธีง่ายๆโอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นสอนเจ้าของถ้านึกพุทโธบ่ได้ถ้าพูดตามตำราเขาว่าโอ้มันบ่เที่ยงเป็นทุกข์บอกบ่ได้ไม่ใช่ตัวเราเอาพูดพูดภาษาง่ายๆนะโอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นมาสอนเจ้าของเลยมานึกพุทโธพุทโธพุทโธมันก็ดีอยู่ตรงนั้น นึกพุทโธได้ไม่ใช่ของง่ายดีจะให้หยุดนิ่งไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่ของง่ายดีพูดภาษาบนเราบางคนเมื่อวันก่อนไปถามเอ้าจิตมีหน้าที่คิดโอ้ไม่คิดก็ได้หยุดก็เป็นดิพระพุทธเจ้าท่านหยุดเป็นดิพระสอนให้ครูบาอาจารย์ก็หยุดหยุดไม่คิดไม่เกิดอีกหมดเรื่องนะอยู่ตรงนั้นเราต้องถามร่างกายเขาไม่ได้ว่าเราเราคิดว่าเจ็บก็เจ็บไปเมื่อยก็เมื่อยไปโกรธก็โกรธ นึกพุทโธพุทโธลองดูหยุดไม่คิดลองดูมีอะไร เลือกเอาเลือกใจเหมือนอาหารก็ต้องเลือกเสื้อผ้าก็ต้องเลือกเด้อันนี้เลือกใจใจนรกคิดไปทั้งทุกข์เพราะว่าเรานกตั้งอยากบุอยากกระต่ายเป็นเปรตเป็นผีหาความสุขในแกงกินนอนผสมพันธุ์สัตว์มันก็เป็นคนหัวนอกตาบอดก็มีคนอย่างพวกเราเนี่ยเรามาอยู่ในก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้พูดภาษาบ้านเราเอาใจเราอยู่กับพุทโธพุทโธคนไม่ใช่อ้อนวอนบวงสรวงเฉยๆได้คนไม่รู้จักวิธี แล้วตรงนั้นพอจะโกรธขึ้นมาก็นึกพุทโธเลย มารวมนะพระธรรมพระสงฆ์ล่อเข้ามา นึกพุทโธพุทโธก็หายหมดเลยหายเจ็บหายปวดเอาใจไว้กับพุทโธ อยู่ตรงนั้นเอาไปไว้กับร่างกายก็ก้อนโรคก้อนทุกข์ก้อนขี้และร่างกายนี่แต่ก่อนเราคิดว่าเราจริงๆเลยอ่าเวลาฝรั่งมันกันไม่มีใจเหมือนสมองประสาทสั่งงานบัดมันสร้างรถสร้างเครื่องบินต้องมีคนขับเลย ใจนี่ไม่ใช่เห็นด้วยใดต้องรู้ได้พุทธิยาตรัสรู้ไม่เชื่อโอ้โกรธขึ้นมาลองดู นึกพุทโธพุทโธลองดูบัดหยุดไม่คิดลองดูบัด เลือกเอาบัดอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นหัดเราเมื่ออาหารการกินก็ต้องเลือกได้เลือกใจพูดภาษาบ้านเราสมมติว่าใจว่าเราเป็นนามธรรมรู้จักวิธีไปรักษาได้บัด เปลี่ยนความคิดใหม่มันง่ายสนุกไอ้คนกรุงเทพไปรักษายากถ้ามันรักษายากมันก็ไม่รักษาดีบางพวกเรารักษาร่างกายยิ่งรักษายิ่งยากทุกวันต้องรักษานอนก็ต้องรักรักหายใจให้มันเด้ผลสุดท้ายรักษาไม่ได้ทิ้ง ปัญหาเรื่องไปเกิดได้บัด ปัญหาเราไปปัจจุบันก็ปัญหาเรื่องเราคิดเราคิดไม่เป็นถ้าคิดเป็นบอกวิธีง่ายโอ้ธรรมดาสอนเจ้าของถ้ามันนึกบ่ได้ธรรมดาถามมันนู้มันบอกได้ว่ามันเจ็บมันปวดมันเหงาเหานอนเราคิดขึ้นมาเองต้องสอนเจ้าของได้บ่เนี่ยหาวิธีนึกพุทโธพุทโธได้แล้วหัดหยุด หยุดคิด เราจ้องเล่นกูเรื่องมันมันจะคิดกูไม่คิดเมื่อเราเดินออกไปถนนเห็นรถมาหลบเลยใครจะกระโดดไปหารถกระโดดไป เสียหรอร่างกายใจก็เหมือนกันใจเราไปเองเลยเอาใจเข้ามาพูดภาษาบ้านเราหาวิธีอดบอกวิธีง่ายๆนอนอยู่ก็นึกพุทโธพุทโธได้อยู่ตรงนั้นนึกพุทโธแล้วหัดหยุดนิ่งอยู่เฉยๆนะหลวงปู่เทศมาทำใจเป็นกลางพ้นทุกข์กันเกลือมแล้วก็เข้าสมาธิอยู่แล้วเมื่อร่างกายเราเข้าห้องพัดลมเป็นไงห้องแอร์เป็นไรบัดนี้อยู่ตรงนั้นใจสงบเยือกเย็นอยู่ตรงนั้นเอาวิธีทางโลกเขาสร้างได้หมด แต่ก่อนไม่มีเด้ห้องแอร์ห้องพัดลมไม่มีเขาสร้างได้ ส่วนจิตใจนี่คนสร้างไม่เป็นเนี่ย มันไม่เป็นเพราะโลกมันดึงไป ว่าศาสนาเสื่อมเลยไปแต่ ศาสนาพุทธต้องเว้นโทษห้าดิห้านี่ไม่ใช่ศีลได้เป็นโทษของใจดี เว้นเป็นโทษแล้วใจจะปกติเยือกเย็นเป็นศีลขึ้นมาบัดนี้ บัดนี้หัดนึกพุทโธพุทโธเข้าก็เป็นใจศีลขึ้นมาใจดีขึ้นมาเป็นเทวดาขึ้นมาเลยเลยไปไหนไม่มีเวรมีภัยมีอันตรายเลยแต่ใจเราอยู่เทวาหมดลมก็ไปอยู่เป็นเทวดาเลยหมดเทวหมดบุญมาเกิดเป็นคนทำบาปตกนรกอีกได้เลย พระจึงภาวนาคือไปติดอยู่รูปพรหมก็ยังดีถ้าไม่เกิดยิ่งสบายแต่มันยากนะไม่เกิด ขอนิพพาน บัดนี้หัดบุญนู้คิดมันยังเป็นหยุดจะมาเป็นพูดภาษาบ้านเราหยุดยากได้ไม่ใช่ของง่ายได้ว่าบอกง่ายๆร่างกายเราหยุดเป็นเด้หัดเราเป็นแม้บัดนี้ตะกอนร่างกายเราเกิดมารักษาเจ้าของก็ไม่เป็นบุญนู้เป็นเด็กนอนขี้นอนเยี่ยวร้องไห้ ตอนนี้รักษาเป็นยิ่งรักษายิ่งทุกข์ยิ่งยากเขาทุกวันผลสุดท้ายทิ้งทุกคนเลยทิ้งร่างกายเขาว่าตายแต่ใจไม่ได้ตายได้ไปเกิดอีกได้บัดนี้สถานที่ไปเกิดอย่างว่าไปตกนรกหลายหลายชนิดเปรตก็หลายชนิดมนุษย์สัตว์ก็หลายชนิดในร่างกายเราก็มีเขาเป็นเชื้อโรคมันทำมาหากินมนุษย์ ว่าเราก็ไปกินเขาเขามากินเราบุญโอ้โหสัตว์พวกเรานี่ก็เบื้องนึงทุกคนแหละมาอยู่ในก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้พูดภาษากรรมฐานไปจึงพิจารณาตัวนี้นะพอเราไปรักร่างกายจริงๆคิดว่าเราจริงๆเพิ่นจะให้พิจารณาเป็นของไม่ดีไม่งามเป็นของนั่นทุกข์ใช้ปัญญาวิปัสสนาเลยตัดเลยไม่ให้มีตัวตนหมดเพียงอยู่กับพุทโธพุทโธได้เขาได้ปัญญาเลยไม่ต้องพิจารณายากเลยให้ปัญญาคนมีปัญญาเหมือนคนเขามีความรู้อย่างที่ว่านะเขาเรียนจบมาบอกหนูทำงานอยู่ห้องแอร์ได้เงินหลายอันนี้ก็เหมือนกันภาวนาจิตสงบบุญมันเต็มเลยนะเหมือนทางโลกวันหนึ่งได้เงินเต็มกระเป๋าอยู่ตรงนั้นหัดบัดรู้จักวิธีแล้วไปรักษาเอา ไม่แน่นอนเดี๋ยวจะหมดบุญวันไหนดิเรามีโรคภัยไข้เจ็บแต่ละคนไม่เหมือนกันเมื่อวานได้คนอยากอยากอายุยืนนานอยากยืนนานก็อยู่กับพุทโธพุทโธเนี่ยอย่าไปอยู่กับร่างกายเนี่ยอย่าไปคนเจ็บคนปวดวันนี้เรานึกพุทโธร่างกายนี่ต้องไปทำการทำงานเลยอาจจะไปทุกข์ไปยากกับมันเกิดมาต้องเอาไปทำการทำงานเพื่อมารักษามันเหรอ มารักษาร่างกายเรามีเงินมาทองมารักษาร่างกายวันนี้มารักษาเราเหมือนบางเราหัดมานั่งภาวนานึกไปโทไปกลับบ้านกลับซ่องไม่ต้องนั่งก็ได้นอนอยู่กับนึกพุทโธมันจะหลับได้บัดหัดอดทนต่อสู้ซะก่อน ที่นี่เรานึกพุทโธได้วันนี้ถ้าเรานึกพุทโธบ่ได้ มันสู้บ่ได้มันเจ็บมันปวดต้องพิจารณาอดทนสู้เอาบัดถ้าเราพิจารณาไม่อยู่ก็ได้พิจารณาว่าโอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นมันไม่อยู่ได้บัดมันไม่ได้เราสอนยังไม่เป็นต้องอดทนสู้มันเลยฝึกจิตใจอดทนสู้ทุกข์ก้อนทุกข์ก้อนโรคก้อนขี้ดีเหมือนนักมวยนักกีฬาเขาต้องมีกำลังออกกำลังไปสุก่อนได้ถ้าเรานึกพุทโธพุทโธเราหลบเข้ามาได้เลยเออดังนั้นต่อไปมันจะเป็นให้ดูบุญร่างกายเราเป็นโรคเป็นภัยเป็นโน่นเป็นนู่นกระโดดโดดเต้นหมุนนู่นหน่อยเราฝึกหัดต่อสู้ซะก่อนถ้าเราเข้ามายังไม่ได้เข้ามาที่พึ่งไม่ได้มากับพุทโธพุทโธไม่ได้มาพิจารณาก็มันไม่อยู่บัดนี้ต้องสอนบัดนี้อดทนสู้เอาฝึกเรามาฝึกหัดเพื่ออดทนสู้ร่างกายเนี่ยมันมันเป็นมาลองดู ถ้าเราบ่สู้เตะมาร้องไห้เลยตายด้วยความทุกข์ก็ยากไปเกิดที่ทุกข์ดีหัดเอาเลยไม่ใช่ของง่ายเขาอยู่กับพุทโธเหมือนร่างกายเขาห้องนอนเมื่อได้มีห้องพัดลมตากแดดตากฝนลำบากอยู่ตรงนั้นเนี่ยบัดนี้หัดอดทนสู้เอาจึงมาหัดนั่งภาวนาตัวนั้นถ้าเรานึกพุทโธได้สอนได้อดทนฝึกหัดต่อสู้ทุกข์นี่แหละทุกข์เขาทุกวันลองดูบุญลองดูกำลังจะหายไปไหนบำรุงทุกวันต่อไปเดินก็ไปได้ยืนก็ไปได้นั่งก็ไปได้นอนอยู่หายใจบอกหมอช่วยไปก็ทิ้งเนอะร่างกายเนี่ยมันก้อนโรคก้อนทิกหัดวางหมดนะเหมือนหัดอยู่กับพุทโธถ้าพุทโธพุทโธได้วางกายได้ได้ไม่ใช่ของง่ายได้พุทโธใจเราวางอยู่ตรงนั้นอันนี้เราแบกหามร่างกายตั้งแต่เกิดว่าเราจริงๆแบกก้อนทุกข์ก้อนโรคเขาได้ใช่ไหม ภาระคืออะไรวางยังแบกลูกแบกหลานแบกบ้านแบกเมืองหมดเลยบัดตายไปเวลาตายไปไม่ได้ไปนำบัดอันนี้หัดวางถ้าเรานึกพุทโธพุทโธวางได้ยังติดอยู่กับพุทโธก็ยังดีถ้าวางหมดอย่างพระพุทธเจ้าไม่คิดวางกายเหลือตัวรู้หมดหลวงปู่เทศเราพ้นทุกข์กันไปเป็นกลางพ้นทุกข์ดูแต่นั้นทุกข์เพราะเราคิดดูตรงนั้นร่างกายไม่บริสุทธิ์ในทุกข์ถามมันดูลองดูมันการงานเขาบริสุทธิ์ในทุกข์เลยโลกนี้เขาเป็นอยู่อย่างนั้นเลยเราคิดขึ้นมาโกรธขึ้นมาก็ทุกข์ แค่ไหนจึงนึกพุทโธพุทโธก็เพลิดเพลินสนะที่อยู่ เดี๋ยวก็หัดอยู่กับความว่างความเย็นลองดูบัด ต่อไปหยุดลองดู หยุดคิดลองดูหยุดได้ไหมไม่ได้ก็พยายามเอาอยู่นะหัดปนุร่างกายเราหยุดเป็นไม่รู้กินก็รู้จักอิ่มเลยแต่ไม่อิ่มทำก็ได้จะว่ารักษาใจก็ได้มารักษาโรคใจก็ได้ว่าง่ายๆโรคใจดูนู้นเรานึกพุทโธพุทโธเข้ามาจะว่าอิ่มทำก็ได้เนี่ยร่างกายอิ่มอาหารยัดเข้าไปเลยนั่งกินนอนกินใครกินไปก็อิ่มเร็วอยากเฉยๆไม่อิ่มดีเอาอาหารมาวางต่อหน้ากินเนี่ยกิน หนูนิ่งเหมือนกันกินทำ เราคิดว่าอิ่มพอสักทีวันนึกพุทโธพุทโธพุทโธยังไม่อิ่มหยุดนิ่งอิ่มทำเลยใจอิ่มทำเป็นสุขหรือทำทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนเลยธรรมานัตตาได้มารักษาตนคือใจ ว่าใจก็ได้ว่าเราก็ได้ ร่างกายที่สมมุติว่าผู้นั้นผู้นี้ว่าตนก็ได้ว่าเราก็ได้อยู่ตรงนั้นอิ่มความคิดไม่คิดอิ่มความเกิดหยุดนิ่งเหมือนอิ่มอาหารมืออิ่มแล้วก็ไม่อยากเลยอันนี้ก็เหมือนกันใจเราคิดขึ้นมาเองใจเป็นโลกเองว่าโลกว่าโลกใจร่างกายว่าโลกนั่นโลกนี้อันนี้ว่าโลกนั่นโลกโลกเป็ดโลกสัตว์โลกคน โลกเทวดาก็ยังเพลิดเพลินเนี่ย